ดู จี พี เอส ยัง
ไม่ต้องดู ติดขนาดนี้มันอยู่แค่นี้เราเองใกล้ๆ จี พี เอส ผมมันไม่สามารถบอกได้ว่าเราอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
ชอบลวน
ถ้าข้างบนมันก็จะให้ขึ้นขึ้นไงลองดูดิ ถ้ามันไม่ให้ขึ้นแสดงว่ามันติด ถ้าถ้ามันไม่ติดมันแสดงว่ามันให้ขึ้น ดูก่อน วิภาวดีวันนี้รถติดมาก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  ติดไหม
รถชนกันข้างใน
ฮะ
วันนี้ก็โทเวเนี่ย ตอนนี้อยู่บนโทเวโทเวก็ติด
นั่น
โทเวมันชนกันบนข้างบนนี่รถชนกันบนโทเว
นั่น แล้วก็จบแล้ว วิ่งข้างล่างแล้ว
นี่นะตอนนี้อยู่บนโทเว
เออนั่นไงมันให้ขึ้น
แดง มันไม่ขึ้นตอนนี้อยู่บนโทเวมันไม่ลง
เออไป
รถชนบนโทเว แต่ข้างล่างมันไม่ดูไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้ตัวผม
ไม่ เดี๋ยวผมดูข้างล่างบอกว่าไปไหนนะ
โรงพยาบาลเกษตร โรงพยาบาลวิภาวดี
โรงพยาบาลวิภาวดี นี่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
นี่ของผมมันให้วิ่งข้างล่าง
ยี่สิบสองของผมสิบแปด <laughs> เพราะการติดเหมือนกัน
นี่วิ่งข้างล่าง
ข้างล่างแล้วทำไมแกให้ไม่ไปกลับรถด้วยล่ะ
นี่ครับ
คืออะไรแดงข้างหลัง
แดงข้างหลังไงสนามบินดอนไง มันติดมายาวเลยเนี่ย นี่ ของผม
อีกห้าร้อยเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ดินแดนพระรามเก้า
เอามึงจะให้กูขึ้นทำไมล่ะ บอกให้วิ่งข้างนอก
ไอ้ส้มมันดื้อ ไปจับแมวจรมาเลี้ยงสามตัว ดังเลย
ใคร
นี่เขาจับมาจับแมวจรมาสี่ตัวมาเลี้ยงทำคลิปสบายยาวๆเลย
อืม
ก็มันมีแมวจรมาเข้าจากบ้านร้างไปตามจับทีละตัวจับเอากรงไปจับแม่มันมาก่อนแล้วก็ลูกมันจับลูกมาก่อนสองตัวแล้วแม่มันเข้ามาด้วยคราวนี้ไข่ตัวหนึ่ง เกือบเกือบเดือนอ่ะก็กว่าจะมันจะกว่าจะตามจับได้
ของผมมัน
แล้วมันก็ดื้อแล้วมันก็ดูเลยนี่ตอนนี้มันเชื่องหมดแล้วตอนแรกมันขู่ฟอดฟอดฟอดไอ้ไอ้ส้มน่ารัก
เออ
แม่มันเชื่องเรื่องเรื่องแม่มันเชื่องมันเลยแม่มันไม่กัด
ของผม ของผมไม่น่าให้มันไปเลยนะ
โอ้แกไม่ไม่เชื่องเลยแต่ว่าแม่มันดุขนาดนั้น
นะ
อันนี้เชื่องดูลูกมันแต่ตัวนี้น่ารักมากเลยเนี่ยสามตัวเนี่ย ไอ้ส้มไอ้ส้มตัวดีเนี่ยเล่นเลยตัวแรกหนีมึงเดียวนะไปอยู่ตัวเดียวไปอยู่ตัวเดียวเป็นเดือนอ่ะตัวเล็กอ่ะ จับมันไม่ได้ อืมน่ารักมากเลย
จะขึ้นไหมเนี่ยมันให้ขึ้น
ไปเรื่อยๆพวกนั้นยังไม่มาหรอก
พวกนั้นมาก็ติดเราเหมือนกันนั่นแหละ
พวกนั้นก็ขึ้นทางด่วนอยู่แล้ว
ทางด่วนไหน
ทางด่วนไงลงพอดีแล้วพาเอาวิภาวดี แต่ลงแล้วมันเลยนะ มันต้องไปกลับรถรถซีดี
อยากจะรู้ว่ามันบล็อกไม่บล็อกก็ลองเข้าไปหน้าโปรไฟล์มันดิ
ไม่บางคนแชร์ไม่แชร์มันก็ไม่เหมือนบางคนก็ไม่เข้า มัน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 ไม่โชว์
มัน มันจะบล็อกเลยเหรอ
อ่ะไปไม่อ่านไลน์ไม่อะไรเลย
ตัวนี้บล็อกบล็อก
กูโพสต์ด่าใน Facebook ก็แหละเห็นเพื่อนมา Facebook ป่ะเหี้ยแม่งให้กูมาทำงาน
ทำไมไม่ทำไมรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนข้างหลัง รถไม่มีป้ายทะเบียนข้างหลังนี่หวานเจี๊ยบ กี่พัน นี่ ไม่มีป้ายข้างหลังนี่หวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย โอนให้ตะเปียกลอยๆเลย ค่าสาย หาลิฟต์ไฟสองร้อยยี่สิบ เทค โทรเลยไหม คนจะขาย
โค้ดโค้ดโค้ดขนาดนี้มันไม่มันมันซื้อของถูก
แล้วก็ของถูกมีนี่ สามห้าสี่จุดห้าตันนี่แหละ ทุ่งนาแดนนี้ ไม่มีความหมาย ติดยาวครับติดยาวสวัสดีสวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม